สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์นะครับเนาะ วันศุกร์สุดสัปดาห์ของหลายๆท่านหลายๆคนครับเนาะ วันนี้ฝนตกแล้วพี่น้องเนาะ ฝนตกอีกแล้วครับตกแต่แต่ดึกๆเลยพี่น้องเนาะชุ่มฉ่ำ ว่างเว้นจากการทำงานกัน พักผ่อนกายานะพี่น้องเนาะอากาศดีๆเลิกค่ำๆวันก็เลิกค่ำหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะเลิกทุ่มสองทุ่มครับเนาะ ฮอดห้องประมาณสามทุ่มครับ นะครับมานี่ ยังเป็น เป็นการกินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกินแล้วก็ครับพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกินแล้วก็กับอ่ออมหมู อ่อมหมูใส่ฟักทองแซ่บๆพี่น้องเนาะ อ่า เผ็ดอร่อยกันเลยครับมาเดี๋ยวหน้าตา นะครับ อ่อมหมูใส่ฟักทองพี่น้องบ้านๆเขาเลยพี่น้องเนาะนี่ แซ่บๆเลยครับ แล้วก็มีข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าอีกเช่นเคยตามเคยนะพี่น้องเนาะพอดีแก๊สหมดพี่น้องเนาะแก๊สหมดแก๊สบ่ได้เปลี่ยนเทีย ก็เลยต้องกินข้าวเจ้าไปไปพลางๆก่อนพี่น้องเนาะ ปกติน่าจะกินแต่ข้าวเหนียวพี่น้องเนาะอันนี้ก็กินข้าวเจ้าลองมึงลดน้ำตาลหน่อยพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลี ขอโทษขอไปด้วยพี่น้องเนาะ เป็นการอรรถรสการกินแซ่บๆเฮา เยี่ยม ฟักทองครับเนี่ย แกงฟักทองใส่หมูเนาะพี่น้อง แซ่บๆน่าจะตามเคยพี่น้องอ่ะ เอาพี่น้องมา ไม่ได้กินโดนเนาะ ห่างเหิมลงเลยเนาะ ฟักทองหวานๆพี่น้องนะ แกงบักอื้อใส่หมูพี่น้อง แซ่บๆตามเคย แซ่บคือเก่า กินหยังก็แซ่บพี่น้อง เพราะว่าเราก็บ่ได้เรียกมากมาย กินไปเพื่อทั้งชีวิต ความอร่อยไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้อง เป็นการเพิ่มโรคให้เจ้าของ เรากินในสิ่งที่เรา คลำเอาพี่น้องนะ พยายามลดไขมันลดน้ำตาลพี่น้อง เห็นแต่ผู้เฒ่าสมัยก่อนอยู่โดนพี่น้องโอ้เป็นร้อยปีพี่น้องเนาะ เพิ่นกินธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องกินปูกินปลากินหยังไป กินกบกินเขียดไปพี่น้องเนาะ ร่างกายได้แข็งแรงสมบูรณ์ เดี๋ยวนี้ก็มีอาหารจานด่วนมาเลย บ่ค่อยดีเท่าใดพี่น้อง หมูยงหมูย่าง ความมัน คอเลสเตอรอลสูงอีกแล้วเนาะ ยากพี่น้อง เป็นไขมันพอกตับอีก ความดันเบาหวานอีกพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เมื่อไหร่ บอกเติมส่งมัน
เนี่ย
บอกบอกเติมส่ง
ใจส่งเดี๋ยวไปโรงเรียนอยู่ไหม
มา
เออเบิ่งอ่านเบิ่ง
มาครับมา แซ่บๆนัวๆ แต่พริกพี่น้องโอ้ที่เห็นพริกพวกนี้ ลืมพริกพี่น้องละ ลืม ถ้ากินจะแซ่บหลาย แซ่บอีหลี อืม แซ่บแซ่บ เมื่ออากาศตอนนี้พี่น้องนะ อากาศเย็นชุ่มฉ่ำเลยพี่น้อง เย็นเย็นชุ่มฉ่ำหัวจิตหัวใจเลยพี่น้องนะ เป็นบรรยากาศเดิมๆ ที่โรงงานเหมือนเหมือนเดิมพี่น้องนะอากาศลมเย็นเลย เมืองภูเขา สวยงาม ฝนตกหัวจะเศร้าพี่น้องเออลิ้นแปลกๆพี่น้องละ ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเมืองซื้อครับ ก็มากินข้าวต่อพี่น้องนะเออ กินก็ไปชมวิวไป รู้สึกว่าอะไรก็ดีไปหมดนะพี่น้องนะ ช่วงนี้อากาศดี ทำอะไรก็ดีๆปังๆเฮงสุขทุกคนครับ อากาศ แจ่มใสลมเย็น อืม อืม อ่ะ แซ่บนัวก็พี่น้อง ไม่ต้องมากมายพี่น้องละ ไม่ได้กินฮารุฮาระ อ่า แซ่บหลาย ปัดโธ่ ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ สร้างว่าแล้วพี่น้องเนาะ ครับสำหรับวันนี้นะจ๊ะก็สวัสดี สู่ทุกคนครับบ๊ายบาย พออ่อนคลิปหน้าพี่น้องเนาะ ทักทายสุขุมสุขคนครับตอนเช้าๆครับอากาศดีๆครับบาย